ต่อข้อที่ สิบเก้า กันเลยนะครับ ข้อนี้ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องร้อยละ จะออกเยอะมากสำหรับเรื่องนี้ เขาบอกว่าขายโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเนี่ยราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท ได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าขาย เจ็ดพัน บาทจะกำไรหรือขาดทุนร้อยละเท่าไหร่ ข้อนี้ ราคา เจ็ดพันห้าร้อย เป็นราคาที่ขายแล้วได้กำไร เพราะฉะนั้น เราจะต้องกลับไปหาต้นทุนก่อน กลับไปหาต้นทุนก่อน ถึงจะรู้ว่าเมื่อขายไปในราคา เจ็ดพัน เนี่ยมันจะได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอันดับแรกก็มาหาต้นทุนกันก่อน ก็ต้นทุนเท่าไหร่ไม่รู้ให้เป็น x แล้วกัน คูณกับ เปอร์เซ็นต์ของกำไร อันนี้จะต้องใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะ เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยเป็นราคาต้นทุนบวกกับกำไรแล้วตรงนี้ต้องใช้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับไม่ใช่ยี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อย เท่ากับ เจ็ดพัน ห้าร้อย อันนี้ตัดก่อนตัด ตัด ย้าย สิบขึ้นไปคูณสิบสองย้ายลงมา หารด้านล่าง ลองตัดดูสิบสองตัดกับ เจ็ดพันห้าร้อย สิบสอง ห้า หก สิบสอง หก เจ็ด สิบสองเหลือสาม สิบสอง สอง ยี่สิบสี่เหลือหก สิบสอง ห้า หกสิบ แว่นหก สอง ห้าคูณสิบก็ได้ หกพันสองร้อย ห้าสิบ อันนี้คือต้นทุนอ่าเพราะฉะนั้นเราได้ต้นทุนมาแล้วคือ หกพันสองร้อยห้าสิบ คราวนี้เราจะรู้ทันทีเลยว่าถ้าขายไป เจ็ดพัน เนี่ยมันได้กำไรแน่นอนอ่าเพราะฉะนั้นไม่ตอบหนึ่งก็สองแต่จะได้กำไรสิบสองหรือสิบห้าก็ต้องคิดอีกรอบหนึ่งอ่า การหากำไรก็หาจากสูตรสูตร กำไร ขาดทุนเราหาจากราคา ขายลบ ต้นทุน ส่วนด้วย ต้นทุนคูณด้วยร้อย แทนตัวเลขลงไปเลยครับ ราคาขาย เจ็ดพัน ต้นทุน หกพันสองร้อยห้าสิบ หารด้วยต้นทุนคือ หกพันสองร้อยห้าสิบ คูณด้วยหนึ่ง ร้อยอ่า คิดต่อ เจ็ดพัน ลบ หกพันสองร้อยห้าสิบ เหลือ เจ็ดร้อยห้าสิบ ส่วนด้วย หกสองห้าศูนย์ คูณ หนึ่งร้อย ตัดศูนย์ตัดศูนย์อ่า อ่า เจ็ดสิบห้า ตัดกับ หกสองห้า เจ็ดอะไรได้ หกสองห้า เอา ยี่สิบห้า ตัดก่อนก็ได้ครับ ยี่สิบห้า สาม เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า สอง ห้าสิบ ยี่สิบห้า ห้าร้อยห้าสิบ ยี่สิบห้า ไปตัดกับ หนึ่งร้อย อีกได้ สี่ เพราะฉะนั้น สาม คูณ สี่ ก็ได้ สิบสอง ตอบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ได้กำไรร้อยละ สิบสอง ตอบข้อหนึ่งเรียบร้อย